อรุณสวัสดิ์ธรรมะท่านผู้ฟัง ท่านอาจเคยได้ยินคำว่าอุเบกขา และเข้าใจว่ามันคือการวางเฉย การไม่ใส่ใจ ดังกำแพงหินที่ปิดกั้นตนเองออกจากโลก แต่นั่นคือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน นั่นเป็นเพียงอุเบกขาเทียม ความเย็นชาที่เกิดจากความไม่รู้ อุเบกขาที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่คือบทสรุปสุดท้าย หลังจากที่ท่านได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว ด้วยเมตตา กรุณา และมุทิตา มันคือปัญญาที่ยอมรับในกฎแห่งกรรม ว่าสรรพสัตว์เป็นไปตามการกระทำของตน เราช่วยเหลือได้ แต่เราเปลี่ยนแปลงกรรมแทนเขาไม่ได้ ดังบิดามารดาที่เฝ้ามองบุตรผู้เติบใหญ่เลือกเส้นทางชีวิต ท่านไม่ได้เพิกเฉย แต่ท่านกำลังมอบอิสระ ด้วยหัวใจที่วางเป็นกลาง แต่ยังเปี่ยมด้วยรัก การฝึกฝนจิตให้ตั้งมั่น หนักแน่นดังขุนเขา ท่ามกลางพายุแห่งโลกธรรมเช่นนี้ คือศิลปะชั้นสูงของการใช้ชีวิต หากท่านปรารถนาจะเรียนรู้ศิลปะแห่งใจนี้ กดติดตามไว้เถิด เพื่อที่คุณจะไม่พลาดแก่นธรรมในครั้งต่อไป อุเบกขาที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่หัวใจที่ปิดตาย แต่คือหัวใจที่เปิดกว้างที่สุด จนไม่มีสิ่งใดทำให้มันหวั่นไหวได้อีก มันคือความสงบอันยิ่งใหญ่ที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่เกิดจากการหลีกหนี